เส้นทางท่องเที่ยวอันมหัศจรรย์กับเสน่ห์ของธรรมชาติและวัฒนธรรมนี้ เริ่มโดยการเดินทางจากที่ว่าการอำเภอบ้านหลวง ตามถนนสายน่านพะเยา เพียง สองจุดห้า กิโลเมตร ท่านก็จะได้นมัสการบูชาพระธาตุเมล็ดข้าว พระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ที่มีประวัติความเป็นมายาวนานคู่กับตำนานของคนเมืองสวด โดยจะมีประเพณีขึ้นพระธาตุในทุกๆปีในเดือนหกเป็ง ตามวัฒนธรรมของชาวเหนือ หลังจากนั้นก็เดินทางต่อเป็นระยะทางประมาณ เจ็ด กิโลเมตร ก็จะถึงเขตรอยต่อระหว่างอำเภอบ้านหลวงจังหวัดน่าน กับอำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยา ซึ่งเป็นจุดสูงที่สุดของถนนสายนี้ โดยทัศนียภาพวิวทิวทัศน์ที่งดงาม และยังเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางเดินท่องป่าสนยักษ์ และชมวิวสามจังหวัดอีกด้วย เส้นทางเดินสู่ป่าสนยักษ์นี้จะตัดผ่านสันเขาที่ทอดยาวต่อๆกันไป นักท่องเที่ยวสามารถเดินได้อย่างสบายโดยไม่เหน็ดเหนื่อยจนเกินไป ณ ระหว่างทางเดินอันทอดยาวนี้ นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับพันไม้อันหลากหลายนานาพันธุ์ของป่าเต็งรัง และป่าเบญจพรรณอย่างใกล้ชิด เพียง สอง กิโลเมตรจากต้นทาง นักท่องเที่ยวก็จะได้พบกับกลุ่มของต้นสนสองใบยักษ์ที่ขึ้นอยู่โดยรอบไหล่เขาของเส้นทางเดิน โดยแต่ละต้นมีความสูงใหญ่แตกต่างกันไป บางต้นมีเส้นรอบวงขนาด สามถึงสี่ เมตร และมีความสูงถึง ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร ซึ่งจากข้อมูลทางวิชาการพบว่าในประเทศไทยเราสามารถพบต้นสนสองใบได้ที่ระดับความสูง ห้าร้อย เมตร จากระดับน้ำทะเลขึ้นไป ส่วนใหญ่สูงประมาณ สิบถึงสามสิบ เมตร และมีเส้นรอบวงโดยเฉลี่ยเพียง แปดสิบถึงสองร้อย เซนติเมตร ดังนั้นจึงถือได้ว่าป่าสนยักษ์ อำเภอบ้านหลวง เป็นแหล่งต้นสนยักษ์ที่พบได้ยากแหล่งหนึ่งของประเทศ และอาจมีขนาดเส้นรอบวงที่ยาวที่สุดในประเทศไทยด้วย จากป่าต้นสนยักษ์ ก็จะเดินทางอีกประมาณ สอง กิโลเมตร เป็นเส้นทางเดินขึ้นเขาสู่จุดชมวิว สาม จังหวัด จุดที่ซึ่งสูงที่สุดของเส้นทางเดินนี้ ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถชมวิวระยะไกลของอำเภอบ้านหลวงจังหวัดน่าน อำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยา และอำเภอสองจังหวัดแพร่ได้อย่างสวยงาม ซึ่งณบริเวณนี้นี่เองท่านก็จะพบกับป่าสนขนาดเล็ก ที่มีลำต้นกิ่งก้านคดโค้งบิดงอสวยงามยิ่ง อันเกิดจากการสร้างสรรค์ของธรรมชาติอันอัศจรรย์ หลังจากชมวิวสามจังหวัดได้จุใจแล้ว ก็จะเป็นเส้นทางเดินลงเขาประมาณ สี่ กิโลเมตร สู่หน่วยศึกษาพัฒนาอนุรักษ์ต้นน้ำแม่สลา
ในส่วนของหน่วยศึกษาพัฒนาการอนุรักษ์ต้นน้ำแม่สลานะครับ ก็ได้มีความพร้อมนะครับ เพราะว่าหน่วยนี้ตั้งขึ้นตั้งแต่ปี สองห้าสี่หก นะครับ สามารถรองรับได้นักท่องเที่ยวได้ประมาณร้อยคนนะครับ ทั้ง ผู้ที่มีความประสงค์จะกางเต็นท์ เพื่อที่ชมธรรมชาติชมธรรมชาตินะครับ แล้วก็ในส่วนของบ้านพักซึ่งมีสามห้องนอนนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำ เพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยว สำหรับการท่องเที่ยวนะครับ ผมคิดว่า ถ้าเรามาท่องเที่ยวทางป่าสนเนี่ยเราจะได้ สิ่งที่ตามมานอกจากป่าสนเนี่ยนะครับ ก็คือธรรมชาติ ป่าดิบเขา ป่าเบญจพรรณและป่าเต็งรังนะครับ ความหลากหลายทางชีวภาพในเขาตรงนี้นะครับ จะเป็นที่สถานที่ศึกษา แล้วก็สถานที่เรียนรู้ของเยาวชน แล้วก็ผู้ที่สนใจในในธรรมชาติเป็นอย่างดี ครับในโอกาสนี้นะครับ ทางหน่วยผมก็มีความพร้อมเต็มที่ที่จะรองรับนักท่องเที่ยว จึงขอเชิญชวนให้มาท่องเที่ยว นะครับ ในสถานที่นี้ ขอบคุณมากครับ
หลังจากชื่นชมกับธรรมชาติณจุดที่พักผ่อนศึกษาพัฒนาอนุรักษ์ต้นน้ำแม่สลาแล้ว นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางโดยรถยนต์มุ่งสู่วัดหลวง โดยเดินทางเป็นระยะทางประมาณ สิบ กิโลเมตร ตามถนนสายบ้านดู่บ้านปากคา เพื่อสักการะบูชาพระแก้วมรกต พระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์ที่มีประวัติความเป็นมาอันน่าสนใจและศรัทธายิ่งของชาวบ้านหลวง นอกจากแหล่งท่องเที่ยวดังกล่าวมาแล้ว อำเภอบ้านหลวงยังมีแหล่งท่องเที่ยวน้ำตกห้วยไฟตั้งอยู่ที่บ้านพีเหนือตำบลบ้านพี เป็นน้ำตกที่อยู่ในป่าต้นน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่สุดในอำเภอบ้านหลวง